ถ้าปฏิเสธแล้วกลัวจะเสียเขาไปนะ คลิปนี้นะคะ LadyJu จะมาบอกแนวคิดนะคะ ที่หลายๆคนนะ อาจจะมีผู้ชายขอที่จะร่วมรักด้วยร่วมบนเตียงด้วยนะคะ แต่ตัวเองอะรู้สึกยังไม่พร้อมแล้วรู้สึกว่าจริงๆแล้วค่ะ อยากจะปฏิเสธเขา แต่ถ้าเราปฏิเสธเขาก็กลัวที่จะเสียเขาไปนะ เขาอาจจะโกรธเขาอาจจะโมโหนะคะ LadyJu อยากบอกแบบนี้ค่ะ วันนี้นะถ้าคนที่เขาใช่สำหรับคุณ ถ้าคนที่เขารักคุณนะคะ ต่อให้คุณจะมีอะไรกับเขาหรือไม่มีอะไรกับเขานะตอนนี้ค่ะ เขาก็ยังจะรอคุณได้นะ แต่สำหรับบางคนนะคะ ต่อให้เรามีอะไรกับเขาไปแล้วนะ เขาก็ทิ้งเราได้นะคะ แต่เขาอะค่ะ จะทำทุกวิถีทางนะ อ้างนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ให้เขาอะแสดงว่าเราไม่รักเขา ถ้าเราไม่ให้เขานะ เขาจะไปมีคนอื่นนะแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วนะ LadyJu ว่ามันดีนะ มันสามารถคัดคนได้นะคะ วันนี้ถ้าเกิดเราไม่พร้อม แล้วเราไม่ให้ ถ้าเขายังคิดจะอยู่กับเรา ยังวนเวียนป้วนเปี้ยนในชีวิตเราอะ อันนี้น่าลุ้นนะคะ ที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดี แต่ถ้าสำหรับบางคนคุณรู้ไหมอะคุณคิดแบบนี้ สมมติคุณกลัวนะ คุณใช้ความกลัว เวลาคุณกลัวที่จะเสีย เท่ากับคุณใช้อารมณ์ที่ความรู้สึกแบบขาดแคลนนะคะ นั่นนะคะ มันจะส่งผลเสียนะ มันจะทำให้คุณตัดสินใจผิดหลายเรื่องนะคะ คุณคิดแบบนี้นะ ถ้าคุณกลัวที่จะสูญเสียเขาไป เพราะเขาบอกว่าถ้าคุณไม่ให้ผม ผมจะไปมีอะไรกับคนอื่น ผมจะทิ้งคุณ แสดงว่าคุณไม่รัก คุณคิดดูนะ แล้วพอคุณมีอะไรกับเขา เขาก็อาจจะทิ้งคุณอยู่ดี ไม่มีอะไรที่สามารถบอกได้แน่ชัดค่ะ ว่าคุณจะสามารถรักกับเขาได้ หรือเขาจะเลือกคุณ อาจจะเป็นแค่คำพูดที่เขาต้องการที่จะให้คุณมีอะไรกับเขา นะ LadyJu ก็ฝากเอาไว้นะคะ แล้วก็เนาะไม่ต้องรีบนะคะ <coughs> ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเขาไปด้วยนะ ถ้าเขายังรักคุณยังไงเขาก็อยู่ตรงนี้ค่ะ นะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ